ไอสัตว์ไข่ <laughs> จกไข่ไปหนึ่งทีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องให้ดำ Channel ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำกิจกรรมแจกนวม เป็นอาวุธ melee ชิ้นใหม่ครับผมตามเงื่อนไขการได้นวมนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับผม เดี๋ยวเราเข้ากันไปที่หน้ากิจกรรมก่อนนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Line Season ครับ
Okay.
แล้วกดไปที่เจ้าแห่งอาวุธประชิดครับ นวมก็จะปรากฏขึ้นมาพร้อมภารกิจที่เราต้องทำครับผม เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพามาลุยทุกภารกิจเลย ภารกิจแรกครับก็ให้เล่น เอ็ม พี ห้า ตานั่นเองครับภารกิจที่สองครับก็ให้ใช้อาวุธประชิดในการฆ่า สิบ ตัวครับ ภารกิจที่สามครับเอามีดไม้กระบองครับไปฟัน สิบห้า ตัวในโหมด เอ็ม พี ครับผม ภารกิจที่สี่ใส่ perk Quick Fix และ Dead Silence ฆ่า ยี่สิบ ตัวครับ ภารกิจที่ห้าครับก็คือการอัดถั่วดำศัตรู สิบห้า ตัวในโหมด เอ็ม พี ครับก็คือแทงข้างหลังนั่นเองอะภารกิจที่หกครับชนะ ห้า ตาในโหมด เอ็ม พี และภารกิจสุดท้ายครับใช้ปืน เอส เอ็ม จี เอ จี อาร์ ห้าห้าหก ติดของแต่ง ห้า ชิ้นฆ่า สิบห้า ตัวครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปทำภารกิจกันนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมครับมาดู perk ก่อนครับ perk ที่เราต้องใช้ครับนี่แหละครับสำคัญครับใครไม่มีก็ต้องไปซื้อนะครับที่ร้านค้าเช่นผมครับ perk ตัวนี้เมื่อเรายึดจุดหรือเราฆ่าด้วยอาวุธประชิดครับจะช่วยเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือด perk Dead Silence ครับเมื่อเราย่อเดินหรือเราคลานศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงเท้าเราครับและเมื่อเราวิ่งครับระยะของเสียงเราจะสั้นลงด้วยครับผมและตอนนี้ได้เวลาเลือกอาวุธประชิดแล้วผมครับเลือกไม้เบสบอลหัวสะใจดีครับผมหวัดดีพ่อหนุ่ม เฮ้ยนั่นมันเหยื่ออะไรต่อไปเอาไปเด็กวืดวืดวืดไปไหนแล้วไปไหนแล้วหาย หายเอ้ยอยู่นั่นไง จะเอาเหรอผู้ชมมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นกระโดดสับ จ๊ะเอ๋ <laughs> ฆ่าด้วยอาวุธประชิดก็เสร็จแล้วครับมาถึงภารกิจที่สี่ครับก็คือภารกิจที่เราต้องใส่ perk Dead Silence และ Quick Fix ครับลงไปฆ่า ยี่สิบ ตัว ภารกิจที่หนึ่งและภารกิจที่สองครับผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพราะว่ามันทำให้ผมอัตโนมัติอยู่แล้วคิดว่าของท่านผู้ชมน่าจะเป็นเช่นกันครับก็คือการเล่น เอ็ม พี ห้า ตาและฆ่าด้วยอาวุธ melee สิบ ตัวต่อไปเราเป็นภารกิจอัดถั่วดำครับผมรายละเอียดของภารกิจนี้คือการฆ่าศัตรูจากทางด้านหลังเราต้องรอศัตรูหันหลังแล้วเราค่อยฆ่าหรือเราวิ่งไปข้างหลังนั่นเอง แบบนี้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าเราฆ่าข้างหน้าไม่ใช่ข้างหลัง ขวางขวางขวาง ขวางอ่าแบบนี้ครับต้องขึ้นแบบนี้ ถ้ามาแบบนี้จริงๆก็ต้องฆ่าครับผมไม่งั้นก็โดนเขายิงตายครับ เนี่ยครับวิ่งอ้อมแล้วก็ฟันข้างหลังเอาแบบนี้ก็ได้ player เก่งๆหน่อยก็ไม่ทันได้วิ่งไปหาขนาดนั้นมองตาก็รู้ใจ รู้ว่าตาย <laughs> เอาตูดมาทำแบบนี้นะครับสิบห้าตัวและตอนนี้เรามาถึงภารกิจที่หกแล้วเราต้องชนะศัตรูห้าแมตช์ เอ็ม พี ขณะที่เราสวมใส่ perk Hardline perk Hardline ก็คือ perk ที่ช่วยเพิ่มคะแนนให้เรานั่นเองนี่นะฮะอันนี้เลยครับผมพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันครับผู้ชมครับเราจะใช้ปืนใช้มีดใช้อะไรก็ได้นะครับในโหมด เอ็ม พี ครับให้ชนะห้าแมตช์ครับและขณะที่ชนะต้องใส่ Hardline ด้วยครับผม
Okay.
ตอนนี้ครับเราก็มาถึงภารกิจสุดท้ายครับ เราต้องฆ่า สิบห้า ตัวด้วย เอ จี อาร์ ห้าห้าหก ติดของแต่ง ห้า ชิ้นครับ รวมถึงต้องถอดสติกเกอร์กับดุกดิกออกด้วย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของปืน เอ จี อาร์ ห้าห้าหก ครับ ซึ่งจะอยู่ในกลุ่มปืนของ เอส เอ็ม จี นั่นเองครับผม นี่ครับท่านผู้ชมแต่งให้ได้ ห้า ชิ้นครับ เราไม่ต้องใส่สติกเกอร์หรือไม่ต้องใส่ดุกดิกครับ แล้วก็กดเริ่มได้เลยครับ แล้วเราก็เริ่มเวลาเป็นเครื่องจักรสังหารได้เลยครับผม ฆ่า สิบห้า ตัวครับ สบายมาก ยิงไหมครับ ยิงไป ยิงไป เอาละครับ สมมุติว่าครบ สิบห้า ตัวแล้วครับ และเราก็ได้นวมมาแล้วด้วย ท่านผู้ชมครับ นวมจะเข้ามาอยู่ในที่อาวุธประชิดอื่นๆครับ แล้วก็เราก็กดไปที่เลือกพิมพ์เขียวครับ แล้วก็เลือกนวมมาได้เลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นวม ฮุกขวา เย็บ เย็บ ถ้าเรากดทีเดียวครับจะเป็นการเย็บซ้าย แต่ถ้าเรากดสองทีครับจะเป็นการซ้ายขวาซ้ายขวา แต่ถ้าเรากระโดดด้วยแล้วเราก็ต่อยด้วยครับ จะเป็นการกระโดดต่อยครับ ก็ใช่ ก็ต้องกระโดดต่อย ศัตรูไม่รู้ตัวครับ อัดตูด อืม แล้วก็วิ่งครับวิ่งมา อัดไข่ไปหนึ่งที อะไร อะไร ไม่ยิงเหรอ ไม่ยิงเหรอ อืม ส่องอะไร นี่ก็ยิงจังเลย ท่านผู้ชมเมื่อเรากระโดดแล้วเราก็กดยิงนะครับ มันจะเป็นการกระโดดต่อยครับ ด้วยมือขวานะ แต่ถ้าจะเอ๋แบบนี้ก็ยับซ้ายไปล่วง หมัดเดียว หมัดเดียว One punch man ล่วงครับ กูล่วง ไปครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว ท่านผู้ชม ไอ้นี่อีกแล้ว ผมชอบท่าวิ่งมากเลยอะ น่ารักดี อุ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียว เฮ้ย มันเห็น เฮ้ย ไปไหนมาคุยกันก่อน จังหวะนี้ครับ ฮุกซ้ายเข้าไปเต็มหน้าครับ หน้าสั่นลงไปนอนกับพื้นกันเลยทีเดียว เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้ว อืม ทำเพื่อนเราเหรอ มันเห็น มันเห็น อื้อหือกระโดดต่อยวืด อืม ฮุกซ้ายไปครับ หลับ คือแรงมากอ่ะ ไอ้นี่ถ้าเป็นนักมวยนี่แชมป์โลกอ่ะ หมัดเดียวตาย ตายนะตาย คือตายเลยอ่ะ ไม่ใช่น็อกอ่ะ ที่เราก็ได้แกะรอยตามศัตรูไม่รู้ตัว แค่ตะกิดไหล เออ เป็นไงล่ะ คนอื่นเขาเตรียมปืน เราใส่นวมครับ แล้ววิ่ง One punch man คิดถึงพี่บัวขาวไว้ครับ เอ้า กูควักปืนยิงเฉย เอาใหม่ เอาใหม่ครับ ลืมตัว เอ้า ฮุกขวาวืด ซ้ายไป สาตาวุธของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เอื้อ สะดุดก้อนหิน นี่ไงอัดหัวดำ เฮ้ย แม่สาวเสื้อแดง แม่สาวเสื้อแดง อืม เอาวิ่งไปไหน ผมว่ามันเล่นสนุกดีนะ นวมอ่ะ ดู ดูท่าวิ่งมาดี ท่าวิ่งมันน่ารักอ่ะ แม่สาวน้อยจะไปไหนจ๊ะ จ๊ะเอ๋ ข้าจะไปนักมวย ข้าวิ่งวันละสิบกิโล วิดพื้นวันละร้อยครั้ง เต็มหน้า เอาสวัสดีเพื่อน จ้ำต่อไปเหมือนมันวิ่งไวมากเลยนะ
Contact with enemy. Targets in
นี่ไปแดงวิวิวิขวานวิวิยาเอาไปไหนแล้ว เฮ้ยนั่นไงนั่นไง มานี่มานี่มานี่โจกนัวไหมเอาเอาสไลด์มาทำไม โอ้โหพี่ใจเย็นสาดกระสุนมาอะไรขนาดนี้ตัวสุดท้ายนะผู้ชมตัวสุดท้ายเอ้ยวืดวืดเฮ้ยตอนนี้ดวลมีดกับหมัดครับปรากฏว่ามีดแพ้หมัดไปนะ เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแบบนี้เลยแล้วกันครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ล่ะ